โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับช่องจักรภพเรซซิ่งนะครับ วันนี้ก็จะพามาถ่าย วันนี้ก็ขี่รถมาถ่ายรูปเล่นนะครับผม นี่ครับ มีรถสองคัน เอามาถ่ายรูปเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะแทรกเป็นรูปไปให้ดูนะครับผม ก็ยังมีรูปเยอะอยู่ถ่ายเล่นนะครับ สองคัน ส่วนนี้ของผมก็เปลี่ยนท่อเป็นท่อเดิมแล้วนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนเสียงรถอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ หรือถ้ามุมกล้องมันหรือถ้ามุมกล้องมันแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับผม รถสองคันเหมือนเดิมครับ ก็มาถ่ายอยู่แถวกองหินแถวบ้านนี่นั่นแหละนั่นแหละครับ ว่างครับว่าง ถ่ายอยู่แถวกองหินแถวบ้านนะครับ ก็จะมากับคนเดิมนะครับผม Human Gamer คือพี่เฟิร์สของเราเองนะครับผม ไม่มีอะไรครับหาพี่แกเดินถ่ายรูปเล่นอยู่ตรงนั้นนะครับ คลิปนี้ก็ ขอพูดภาษาอีสานนะครับผม อ่ะ ถ้ารูปเด็ดแล้วครับผมจังหวะนี้ ก็สิมีรถผมเนี่ยตอนขี่มาเนี่ยปกติตอนจอดอยู่บ้าน แต่ว่าขี่มาแห้งเนี่ย เห็นน้ำเขียวๆป่ะครับ น้ำนี่ผมหยดครับ น้ำรอเย็น สายมันขาดครับ มันแรงดันสูงแล้วมันร้อนมั้งครับ มันเลยเป็นจังซี่ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวสิแทรกเป็นคลิปเป็นหยังเข้าไปเบิ้งนะครับ เดี๋ยวแทรกเป็นรูปที่ผมถ่ายเข้าไปเบิ้งนะครับ อันนี้ก็ใส่กล้องโทรศัพท์ถ่ายคือเก่าแล้วครับ ถ้ามีปัญหาถ้าโอ้ยเอ็กเซเตอร์คันนี้คือขี่สิ่งเหรอวะ
ที่ใด
แต่รถของลุงติงมั้ง
จริงอ่ะ
นั่น
เสียสมคิดว่าแม่งแค่ยัง
ครับผม ห่างแล้วครับ ยังไม่มีเงินซื้อรถมาอยู่ครับ เละหมดเลยเนี่ยครับคันนี้เดี๋ยวสิลองฟังเสียงท่อเดิมนะครับ ท่อเดิมที่ผมใส่ คือผมใส่ท่อที่ผมใส่แต่ก่อนนะครับ ที่มันเป็นสีดำคือเขาพ่นสีนะครับ แล้วก็ถอดจุก จุกแล้วเสียงตัวนี้ออกนะครับ มันเลยบินดังๆนะครับ อันนี้ก็ใส่ท่อเดิมเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวหาหมองวางสตาร์ทหาหมองวางกล่องกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเดี๋ยวผมสตาร์ทเดี๋ยวผมสตาร์ทเดี๋ยวเบิ้งนะครับ เสียงเงียบขึ้นครับ เออ เย้ เดี๋ยวไปหนึ่งครับขอสตาร์ทก่อนครับ นี่ครับผม ยังดังอยู่เก่าเหรอครับเพราะว่า ครับผม นี่ครับผม ไฟก็ติดปกติครับ บ่บ่ได้มาขายรถนะครับระบบไฟติดปกติยกเว้นยกเว้นไฟท้ายครับ ส่ำนี้แหละครับ ตัวนี้ตัวเก่าแต่งงานใช่ปะ ครับผมข้อนี้ ขี่ได้ปกติครับ ครับ ข้อทอข้อทอตัวใหม่นะครับแต่ไปตัวเก่า มันนี่เอามาใส่มันบ่ทอนี่แหละครับเลยอุปกรณ์เสริมคือตัวนี้เอามายึด <laughs> ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องจากพบเรซซิ่งด้วยนะครับผม ขอสักสองไลค์หนึ่งไลค์ก็พอเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วนะครับผม บางครั้งอาจจะลงคลิปนานๆนานๆทีลงคลิปนะครับเพราะว่าขี้เกียจนะครับผมขอบคุณครับ